มหานครนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีภาพยนตร์สารคดี3เรื่องนะคะ
ครับ ครับ
ในประเด็นว่าใครอยู่ในเมืองนะคะจากรายการมาสู่เป็นเทศกาลหนังกลางเมืองต้องการตีแผ่อะไรเพิ่มเติม
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเรา on air
ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาคนที่
คนดู
ได้ดู ดูแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยเราก็จะได้ ตอนนี้โอเคยังมีสื่อมีพื้นที่ที่เราจะพูดคุยกันแต่ว่าผมว่า
ค่ะ
พูดคุยแบบเห็นหน้าเห็นตา มันได้ความรู้สึก มากกว่าเยอะเรารู้ถึงความรู้สึกของคนที่ดูเราเห็นแววตาเขาได้ฟังน้ำเสียงเขาเพราะว่า
ค่ะ
มันช่วยทำให้เราเหมือนกับรู้จักคนดูของเราได้มากขึ้น
แล้วก็วันนั้นเนี่ยคนที่มาร่วมงานก็ไม่น้อยเลยนะคะถ้าพูดถึงว่าการจัดงานครั้งแรกแบบนี้นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
คนดูก็มีส่วนร่วมด้วยเพราะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยใช่ไหมคะซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณโต้งได้มีโอกาสขึ้นเวทีเสวนาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ภาพยนตร์ที่คุณโต้ง มีส่วนร่วมในการสร้างนะคะก็คือมีเรื่องที่เป็นบ้านไม่มีเลขที่
ครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อบะหมี่เลขที่นี่ผมถ่ายกำกับตัดต่อเองแล้วก็อีกเรื่องคือที่ฉายวันนั้นด้วยคือรักนะ24ชั่วโมงของน้องโอมพานุแสงชูโต
ค่ะ
ผมช่วยถ่าย ครับ
สำหรับมาขออนุญาตเจาะที่เรื่องบ้านที่ไม่มีเลขที่ก่อนนะคะชื่อก็สะกิดใจแล้วเนาะบ้านที่ไม่มีเลขที่นะคะเป็นบ้านที่ของคนที่เข้ามาทำงานในเมืองอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ อืม ใช่ครับคือเขา ทั้งหมดในนั้นนะฮะเป็นคนต่างจังหวัดที่มาทำงานในกรุงเทพ
ค่ะ
คือแต่ว่าถ้าดูในเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าเขาเล่าสุดท้ายเขาเล่ามาก็คือเขาอยู่ตรงนั้นเพื่อประหยัด เท่านั้นเองมันไม่ได้แบบดราม่าอะไรขนาดที่เราคิดมาก่อนประหยัดครับ
เพื่อประหยัดเหรอคะ เพื่อไม่ต้องเสียตังค่าเช่าบ้านอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ครับเหตุผลหลักๆนะฮะแต่ก็มันก็มีเหตุผลรองอื่นๆด้วยเช่นบางคน
อ๋อ
อย่าง คนอื่นๆอาจจะอยู่กับญาติก็ได้แต่ทำไมไม่เขาไม่อยู่เขาญาติในกรุงเทพเขาก็มีแต่เขาไม่ไปอยู่อาจจะแปลว่าเรื่อง
ค่ะ
ปัญหาภายในของเขาเองหรือความรู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วก็ไม่อยู่ก็มี มันมีมากกว่าเรื่องเงินนะฮะ
ค่ะ
มันมีหลายหลายสาเหตุ
ทำไมถึงสนใจสำหรับคนกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษเพราะว่าแน่นอนเนี่ยเวลาเราอยู่ในเมืองนะเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆในเมืองมากมายทำไมอันนี้ถึงจับใจแล้วก็อยากนำมาเสนอ
คือปกติผมสนใจคนทุกแบบอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
แล้วแต่จังหวะเวลาจะพาไปนั่นเองว่าตอนนี้อยากตอนนี้ได้เจอใครอะไรงี้ก็ คือ มันแปลกนะที่คนไม่เลือกที่จะไม่อยู่อย่างสบายเลือกที่อยู่อย่างลำบาก
ค่ะ
ก็เลย ไปถามพี่ที่รู้จักกันเขาทำงานอยู่ที่อิสระชนก็แนะนำว่าเออมาดูตรงนี้สิกลุ่มนี้ค่อนข้างจะ พิเศษกว่ากลุ่มอื่นตรงที่ว่าเขามีการจัดการตัวเองมีการดูแลกันเองอะไรเงี้ยมันเหมือนกับ สังคมของคนต่างจังหวัดที่ย่อลงมาเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่ในเมืองเพราะว่าเวลากลางวันเขาสามารถไปทำงานที่อื่นโดยที่ฝากลูกหลานให้คนอื่นในกลุ่มนั้นเนี่ยดูแลได้ก็เหมือนกับดูแลกันเองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลย
ซึ่งเลือกพื้นที่ที่ใต้สะพานพระปิ่นเกล้าทำไมบ้านที่ไม่มีเลขที่ถึงต้องไปเลือก
ใช่ ครับ
ที่ตรงจุดนั้นด้วยค่ะ
ก็ คือมันคล้ายๆจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับชุมชนแออัดกลุ่มหนึ่งนะฮะเพียงแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้สะพานนั่นเองคือกลุ่มอย่างเงี้ยย่อยๆเนี่ยใน
ค่ะ
จุดอื่นๆของเมืองก็มีอีกเยอะไม่ใช่กรุงเทพด้วยซ้ำแต่ว่า เขาอยู่แบบไม่ต้อง พะวงกับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยไม่ต้องเช่าบ้านอย่างนี้แต่ก็ เหตุผลหลักๆคือเขาสามารถฝากคนอื่นดูแลกันเองส่วนที่เป็นใต้สะพานนั้นก็เพราะว่า หนึ่งก็คือมันมีสะพานมันกันฝนกันลมได้ระดับหนึ่ง
อืม
จริงๆแบบนี้ก็มีอยู่ที่อื่นในเมืองก็มีแต่อาจจะอยู่แบบเป็นสังกะสีหรืออะไรเงี้ยครับคล้ายๆกัน
ค่ะ
ครับอาจจะเป็นกลุ่ม homeless กลุ่ม คนไร้บ้านอีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีการดูแลกันเองมากกว่ากลุ่มอื่นๆถ้าเป็นกลุ่ม คนไร้บ้านอื่นๆอาจจะแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็มีซึ่งหนังผมก็ยังเล่าไม่ถึงจุดนั้น
ค่ะ
ครับ
พี่หมูคะทำไมเรื่องนี้ถึงได้ถูกเลือกเป็นส่วนหนึ่ง ในการนำมาฉายในประเด็นที่ว่าใครอยู่ในเมือง
ฮะ จริงๆแล้วเนี่ย มันเราอยู่ในเมืองเนี่ยเราเจอผู้คนเยอะแยะมากมายเรารู้ว่าเขา
ค่ะ
เป็นใคร แต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องของเขาเท่าไหร่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าเราอาจจะเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคนในสังคม
ค่ะ
ถ้าหากเรารู้ว่าเขาก็คือ คนมีเรื่องราวเบื้องหลังอะไรเยอะแยะมากมายของชีวิตไม่ต่างกับเรา ผมรู้ว่าคนเราถ้ารู้จักคนอื่นมองเห็นคนอื่นผมมองว่า เมื่อมีความเข้าใจแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามองว่าเป็นปัญหามันอาจจะไม่เป็นปัญหาก็ได้และอาจจะทำให้สิ่งที่เขาต้องเผชิญเนี่ยเผชิญ
อืม ค่ะ
ในสถานะมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ร่วมกับสังคมเดียวกับเราเนี่ยเขาไม่ต้อง เผชิญในสภาวะที่หนักหน่วง ซึ่งหนักหน่วงอันหนึ่งผมมองว่าคือจริงๆแล้วมันคือสายตาของพวกเราเองมองพวกเขานี่แหละ
อ๋อ การไปตัดสิน
จริงๆทุกคนนะครับ ชนกลุ่มน้อยคนไร้บ้านแรงงานที่จริงๆแล้วเขาคือ สิ่งที่มาช่วยผลักดันให้เมืองเนี่ยมันเคลื่อนตัวเราอยู่ในเศรษฐกิจที่มันเติบโตขึ้นทุกวันนี้เรามีเขาเป็นพลังอันหนึ่งที่
ค่ะ
ช่วยกันขับเคลื่อน
อืม
ผมมองว่ามองเขาในสถานะมนุษย์ที่เป็น เรี่ยวแรงที่อยู่ในเมืองด้วยเหมือนกันผมว่ามันก็ดี
คือบางคนอาจจะมองว่าทำให้บ้านเมืองไม่มีระเบียบอาจจะเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะไปตัดสินเขาด้วยความคิดต่างๆมากมายแต่อยากเสนออีกมุมหนึ่งเพื่อให้สร้างความเข้าใจเหรอคะหรือไง
นะฮะ อ่าฮะ ก็จริงๆความมีระเบียบหรือไม่มีระเบียบผมว่ามัน ก็ประเด็นหนึ่ง
อืม
อะไรคือความมีระเบียบมีความมีระเบียบต้องไม่มีคนแต่คนโดยธรรมชาติคนมันไม่มีระเบียบอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
<laughs> ดังนั้นผมมองว่าต้องปล่อยให้มันไปเป็นตามธรรมชาติ
ค่ะ
และพยายามผมว่าคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามเสนอไปคือว่าแล้วอะไรล่ะคือที่คนเหล่านี้เนี่ยเป็นมนุษย์มีเสียง แล้วเขาสามารถส่งเสียงได้เราฟังเขาไหมเรา support เขาได้ไหมถ้าหากว่าเราสถานะคนคนหนึ่ง
อืม
หรือเราสถานะของคนที่สามารถที่จะเข้าไปจัดการอะไรได้เราจะเข้าไป ในอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตของคน ที่อยู่ ในสถานะต่างๆที่อยู่ในสังคมด้วยกันกับเราเนี่ยเขามีชีวิตแบบที่ ใกล้ปกติที่สุด
ค่ะ
อย่างที่จริงๆมนุษย์ทุกคนต้องการอย่างนั้น
ใช้คำว่าใกล้ปกติที่สุด
จริงๆเราก็ไม่ค่อยปกติกันเท่าไหร่ <laughs> เราอยากมีชีวิตที่ปกติใช่ไหมฮะ
เพราะว่าแน่นอนทุกคนก็อยากจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะคุณโต้งสิ่งที่อยากให้เห็นในเรื่องนี้ด้วย
คืออย่างที่เห็นในหนังผมไม่ได้ตัดสินว่าเขาควรอยู่หรือไม่ควรอยู่ที่นั่นอย่างที่พี่หมูว่ามันคนละเรื่องกัน
อืม ค่ะ
ผมแค่ อยากรู้เฉยๆว่าเขาอยู่ได้ยังไงในที่สาธารณะคือมีสายตาผู้คนตรงนั้นมันเป็นท่าเรือข้ามฟากด้วย
อืม
คนเดินขึ้นเดินลงแล้วก็เห็นเขาอาบน้ำเห็นเขากินข้าว ก็เลย หนังเหมือนชวนเขาคุยเฉยๆว่าเออเป็นมายังไงแล้ว รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้ตัดสินอะไรแค่เปิดหูเปิดตากันและกันเฉยๆ
ค่ะ
ครับ
จอมแจมมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้ดูแล้วรู้สึกยังไงอะ
ก็เหมือนที่พี่เขาตั้งใจจะบอกมาว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่คนกลุ่มนึงเนี่ยแหละเหมือนเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
เขาแค่เลือกที่จะอยู่ตรงนั้นโดยที่เขาเลือก ไม่รู้ว่าสังคมทำให้เขาเลือกตรงนั้นหรือเขาตั้งใจจะเลือกตรงนั้นเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบางคนมันไม่ได้มีความต้องการเหมือนกันทุกคนเราอาจจะแบบมีกรอบให้ว่าชีวิตที่ดีคือแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วชีวิตที่ดีแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะชีวิตที่ดีสำหรับแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะแล้วใครอยู่ในเมืองบ้างรวมถึงนโยบายสาธารณะที่คนเมืองต้องการแท้จริงแล้วคืออะไรติดตามต่อในศิลป์สโมสรช่วงหน้าค่ะ